ห้า Gaming Notebook ตัวแรงจากขุมพลัง Intel สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Top สิบ ทุกท่านสำหรับคลิปนี้เรามาเอาใจสาย Gaming กันบ้าง ก็อย่างว่าล่ะครับ ยุคนี้เทรนด์ E-Sport กำลังมาแรงแบบสุดๆ การเล่นเกมเนี่ย บางทีก็สร้างรายได้ให้เราเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์ที่ทำให้เราเล่นเกมได้ลื่นไหลแบบไม่สะดุดเสียก่อน และ Gaming Notebook ดีๆ สักตัว ถือว่าตอบโจทย์ตรงนี้เป็นอย่างดี ซึ่งหัวใจของการรันเกมที่ลื่นไหลนี้ คงหนีไม่พ้นตัว ซี พี ยู หน่วยประมวลผลของเครื่องครับ ซึ่งเราจะหยิบยกและขอแนะนำ Gaming Notebook ที่ใช้ ซี พี ยู จาก Intel Generation ที่ เก้า ซึ่งต้องบอกเลยว่าค่าย Intel เนี่ย พัฒนา ซี พี ยู ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของการเล่นเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งความสามารถในการทำงานแบบ Multitask ทั้งการทำงานที่เสถียร ทั้งการจัดการความร้อนได้ดี รวมถึงความแรงสุดๆของตัว ซี พี ยู ก็เพียงพอแล้วที่จะบอกเราว่าหากมองถึงประสิทธิภาพในการเล่นเกมระดับสูงในยุคนี้ ต้องมองหา Gaming Notebook ที่ใช้ ซี พี ยู จาก Intel เท่านั้นนะครับ เกริ่นกันมายาวสักขนาดนี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ไปดูกันแล้วครับ กับ ห้า Gaming Notebook ตัวแรงที่ใช้ขุมพลังจาก ซี พี ยู Intel ไปลุยกันเลย Asus ROG Hero ทรี ตัวแรกเปิดมาก็เล่นตัวแรงกันเลยครับ กับซีรีส์ ROG Hero ทรี ซึ่งถ้าใครเป็นคอเกมเนี่ย คงไม่ต้องอธิบายกันให้มากความว่า ROG เขาเป็นแนวหน้าของวงการ Gaming Notebook ได้ยังไง และแน่นอนล่ะครับ ซี พี ยู ที่ใช้ก็คือ Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช ผนวกความแรงกับกราฟิกการ์ด NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก และ แรม สิบหก กิกะไบต์ นี่แค่เบื้องต้นเท่านี้นะครับ บอกได้เลยครับว่าตัวนี้พร้อมลุยเกมทุกเกม แถมดีไซน์ก็ดุดันถูกใจเกมเมอร์ สาวก ROG อยากได้ตัวที่จบ จัดได้เลยครับ ตัวนี้เท่านั้น Asus ROG Hero ทรี ราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Dell Inspiron จี ห้า มาถึงแบรนด์ Dell กันบ้างครับ กับซีรีส์ Gaming ของแบรนด์นี้กับ Inspiron จี ห้า รุ่นนี้โดดเด่นด้วยการดีไซน์ให้มีความบางเบา รันความแรงด้วย Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว เพิ่มการรันเกมให้รวดเร็วขึ้นด้วยฮาร์ดดิสก์แบบ เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ด้านกราฟิกก็จัดเต็มด้วย NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ด้วยรวมแล้วตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับท็อปเช่นกัน แฟนๆ ค่าย Dell ก็จัดกันไปได้เลยครับ Dell Inspiron จี ห้า ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท Lenovo Legion วาย เจ็ดพัน เราอาจจะคุ้นเคยว่าแบรนด์ Lenovo นั้นเป็นเซียนในเรื่องโน้ตบุ๊กทำงาน แต่ในขา Gaming ก็มีซีรีส์ Legion ส่งเข้าประกวดเช่นกัน และในรุ่นนี้ Lenovo Legion วาย เจ็ดพัน เหมือนจะเป็นการรวมจุดเด่นของทั้งการทำงานและการเล่นเกมเข้าด้วยกัน ด้วยดีไซน์ที่หรูหราหมาเห่า เรียบง่าย แต่ก็มีความแรงในระดับท็อป เริ่มจาก ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช กราฟิกการ์ด NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก รวมถึงฮาร์ดดิสก์ก็ให้มาจุใจถึง สอง เทเลไบต์ บวก ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แบบ เอส เอส ดี ด้วย แน่นอนว่าตัวท็อปย่อมต้องมากับแรม สิบหก กิกะไบต์ ครอบคลุมทั้งการทำงานและเล่นเกม ครบๆแบบนี้ ใครสนใจก็สอยไปไว้สักตัวสิครับ Lenovo Legion วาย เจ็ดพัน ราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท MSI GL เจ็ดสิบห้า ถ้าหากว่าพูดถึง Gaming Notebook หากไม่พูดถึงแบรนด์ MSI ก็คงจะผิดกติกาแน่นอนครับ เพราะว่านี่คือแบรนด์ที่เก๋าเกมในวงการนี้ พอสมควรเลยครับ ด้วยดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ในตัวเอง ถูกใจสายเกมเมอร์สำหรับรุ่น MSI GL เจ็ดสิบห้า นี้ รันด้วยขุมพลัง Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช แถมหน้าจอก็ใหญ่เกินหน้าเกินตาด้วย ขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ด้านกราฟิกก็รันลื่นๆ ด้วย NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก จะมีข้อติดใจอยู่นิดหน่อย คือแรมที่ให้มา แปด กิกะไบต์ แต่ก็สามารถอัปเกรดได้อยู่ดี สาวก MSI ตัวนี้ก็แจ่มอยู่นะครับ จัดกันไปได้เลย MSI GL เจ็ดสิบห้า ราคา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Acer Predator Helios เจ็ดร้อย ปิดท้ายกันด้วยแบรนด์ Acer ซึ่งก็มีซีรีส์ Gaming เป็นของตัวเอง โดยในรุ่น Acer Predator Helios เจ็ดร้อย นี้ ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นท็อปเหมือนกันครับ การันตีความแรงด้วย Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช แล้วแรมก็จัดมาให้เต็มถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ หน้าจอใหญ่ถึง สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และมี G-Sync ด้วย กราฟิกการ์ด NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ด้วยสเปคเครื่องเบื้องต้นเพียงเท่านี้ ทางแบรนด์เขาเคลมไว้เลยนะครับ ไม่มีอะไรที่ Acer Predator Helios เจ็ดร้อย นี้ทำไม่ได้ แบบนี้ต้องจัดกันสักตัวแล้วแหละครับ Acer Predator Helios เจ็ดร้อย ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับตัวแรงๆที่เราจัดมาให้เต็มๆเลยวันนี้ ขอบอกว่าเด็ดๆทั้งนั้น ย้ำกันอีกครั้งครับ ยุคนี้หากนึกถึง Gaming ต้องมองหา Intel เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจ Gaming Notebook แจ่มๆเหล่านี้ สามารถซื้อได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ หรือหากใครที่สนใจจะช็อปออนไลน์ก็ได้แบบสบายๆ เข้าไปเลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช อีกอย่างหนึ่งเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ครบทุกรุ่นด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ สามารถคลิกเข้าไปช็อปกันได้เลย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง BaNANA Channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากกันนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ